ครับสวัสดีครับทุกคนผมก๊อตนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่าเราจะตัดหญ้าแพงโกล่าเนี่ย ตัด ตอเขาเนี่ย แบบสูงหรือต่ำ แค่ไหน นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ก็วันนี้นะครับตัด แล้วก็ให้วัวกินนะครับเอ่ออัปเดตวันที่นะครับวันนี้วันที่เจ็ดนะครับ นะเจ็ดมีนาสองห้าหกหก นะครับก็ช่วงฤดูแล้งพอดีนะครับช่วงที่ กรมอุตุเขาประกาศเข้าช่วงฤดูแล้งแล้วนะ ก็หน้าแล้งนะครับก็จะประมาณนี้ครับแพงโกล่านะแพงโกล่านี่แบบนี้เลย นะครับ นะ ครับอากาศตอนเย็นครับประมาณ สี่โมงเย็นนะครับนี่นะ อันนี้ก็แพงโกล่าทั้งหมดเลยนะครับเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ นะครับหนึ่งไร่เศษๆนะ หนึ่งไร่เศษๆตอนนี้ก็ ตัดให้วัวกินนะครับช่วงฤดูแล้งครับด้านนี้นะครับไม่ได้ปลูกหญ้าแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะพอแล้วก็เลยเป็นอ้อยนะครับแต่อ้อยเนี่ยใช้เป็นระบบน้ำหยด นะครับอ้อยเป็นระบบน้ำหยด อันนี้คือลักษณะการกินครับแบบเรียบง่ายเลยนะครับไม่ต้องใช้ รางใช้อะไรนะครับก็ตัดแล้วก็ให้กิน ครับตรงนี้จะเป็นลวดนะครับเป็นลวดที่เป็นรั้วไฟฟ้านะครับ ต่อขึ้นมานะครับเราก็เอาไว้ใกล้ๆนะครับก็เวลาที่วัวเขา จะกินเนี่ยเขาก็จะค่อยๆดึงทีละเล็กทีละน้อยก็คือเอ่อการเหยียบย่ำเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปแต่ก็มีเหยียบบ้างครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เล็มกินหมดเอง นะครับอันนี้นะ วัวนะครับทั้งหมดสิบห้าตัวครับนะ โอเคอันนี้มาดูครับแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ เอ่อเบื้องต้นนะครับเห็นเขียวๆตรงนี้นะครับเขียวแล้วก็เริ่มจะเป็นสีน้ำตาลไป ครับตรงนี้คือเขาจะเอ่อเขาเรียกอะไรตัดให้วัวกินนะครับนี่นะ เนี่ยพื้นที่ประมาณแค่นี้เลยนะพื้นที่ประมาณแค่นี้เลยก็คือวัวสิบห้าตัวนะครับประมาณสัก เอ่อสองเมตรห้าสิบนะครับความยาวก็ประมาณสิบ สิบเมตรนะครับประมาณสิบเมตรถึงสิบสองเมตรเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยพื้นที่ก็ประมาณนี้อันนี้คือหนึ่งครั้งในการตัดให้วัวกินถามว่าอิ่มไหมนะครับมันมันไม่ไม่เชิงว่าอิ่มครับแต่ว่าเราให้กินเพราะว่าอะไรต้องจัดจัดการให้ให้มันพอดีนะครับคือต้องให้ได้กินทุกวันแต่ไม่อิ่มไม่เป็นไรเรามีฟางเรามีหญ้าอื่นๆที่ไปแทะเล็มได้ นะครับฉะนั้นมันจะกินไม่เหมือนกับช่วงฤดูฝน ครับอ่ะมาดู นะครับหญ้าแพงโกล่าที่ผมตัดนะครับอันนี้ อายุประมาณเดือนครึ่งครับเดือนครึ่ง นี่นะ แบบนี้ นะครับเดือนครึ่ง คือมัน ฤดูแล้งเนี่ยมันข้อเสียของเขาก็คือเขาจะชอบเลื้อยนะครับถ้าปุ๋ยหรือสารอาหารไม่พอเนี่ยเขาจะชอบเลื้อยก็คือตัดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับมันจะเป็นเส้นๆนะเส้นๆแบบไหนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าตัดไปปลูกเนี่ยเอ่อจะสวยมากเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะแก่ เนี่ยมันจะเป็นเส้นแบบเนี้ย คือมันกวาดยากนะครับเนี่ยเวลากวาดมามันก็จะเกาะ แบบนี้ นะ ตัดลึกยาวแค่ไหนนะครับลึกยาวแค่ไหน ก็ประมาณห่างจากโคนต้นมาเนี่ยประมาณสักหนึ่งข้อมือ ครับประมาณหนึ่งข้อมือเนี่ยนะ เนี่ย ก็คือไม่ต้องเอาลงลึกมากนะครับไม่ต้องเอาลงลึกมาก เพราะว่าเราก็เผื่อให้เขาแตกแตกกอได้ด้วยนะครับบางทีถ้าเราตัดลึกเกินไปนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยไอไอที่เขากำลังเดินเนี่ยเห็นไหมเลื้อยๆแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยมันจะถูกตัดออกไปด้วยทีนี้มันก็จะเหลือแต่โคนเหลือแต่โคนฉะนั้นการเริ่มเลื้อยใหม่เนี่ยมันก็จะช้า แล้วมันก็จะไม่หนา ครับเราตัดเผื่อไอไอตัวที่ข้างล่างด้วยพยายามอย่าให้มันเตียนมาก นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเหลืออยู่ฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นมาต่อหรือว่าเราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับมันจะทับถมลงไปทับถมลงไปปุ๊บมันก็จะเหมือนกับการเราปลูกใหม่ ครับหญ้ามันก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ นี่ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะเนี่ย เอ่อตรงนี้ผมตัดอยู่ประมาณสัก สามครั้งแล้วแหละ นะครับสามครั้งแล้วเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่สาม ครับหญ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเขียว นะครับหญ้าแซมก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะถามว่ามีไหมมีนะครับมี มีหญ้าก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้เนี่ยหญ้าไปเนี้ยนิดนึงนะครับก็มีดอก พวกนี้บ้างนะครับ อันนี้เพิ่งตัดได้สองตอนะครับเพิ่งตัดได้สองตอ เนี่ยเพิ่งตัดได้สองตออันนี้ผมใส่ปุ๋ยนะใส่ปุ๋ย ข้างล่างจะเป็นสีเขียวอ่อนข้างนี้จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับใส่ปุ๋ยนะครับก็ฉีดเหมือนเดิมครับฉีดเหมือนเดิมก็จะมีหญ้าแกมขึ้นมาบ้าง นะครับแบบนี้นะ อันนี้เอ่อหมานะครับเนี่ยตัวตัวเนี้ยมันมานอนมันเย็น <laughs> นะครับก็ประมาณนี้เลยนะส่วนข้างบนข้างบนครับ ก็ เอ่อตรงนี้นะครับจะมีน้ำจากข้างบนไหลลงมานะครับซึมผ่านลงมาเพราะว่าข้างบนมันสูงนะครับตรงนี้มันมันมันไม่สูงนะครับน้ำจะไหลลงมา เติมลงมาแบบนี้พอดีผมทำเป็นเหมือนกับฝายน้ำล้นเล็กๆนะครับนี่แบบนี้ เนี่ย เวลาเราเติมน้ำเข้ามาปุ๊บคือตรงเนี้ย ระยะเขาพอดีแล้วมีน้ำขังนิดหน่อย นะนิดหน่อยนะเนี่ยแบบนี้ นิดหน่อยแล้วก็มันก็จะล้นออกมานะ เอ่อตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับฉีดปุ๋ยครั้งหนึ่งหลังจากตัดแล้ว นะครับแบบนี้นะก็หนาหนาอยู่นะครับ หนาอยู่นะ อ่ะโอเค พามาดูนะครับเห็นไหมวิธีการตัดก็ตัดแบบนี้นะครับจากนั้นถ้าเรามีงบหน่อยมีปุ๋ยหน่อยแล้วก็เติมได้เลยนะครับพวกนี้เขาจะเกิดดีมากนะครับไม่ต้องตัดแบบเอ่อ เตียนมากนะครับไม่ต้องลงลึกนะครับเพราะว่าการเกิดเขาเนี่ยมันจะช้านะ ส่วนใบ นะครับส่วนใบ ใบตัดอยู่นี่นี่ อันนี้ผมตัดที่ราคา อะไรนะ แปดสิบ แปดสิบเก้าบาทนะครับ สั่งใน Shopee นะ แปดสิบเก้าบาท คือเน้นถูกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันใช้หมดไปแล้วก็เปลี่ยนหมดไปก็เปลี่ยน เพราะว่าพวกนี้มันจะโดนหินโดนอะไรอยู่ตลอดเวลา นะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องซื้อแพงมากนะครับ พวกนี้ซื้อถูกๆไปเลยนะครับ สิบนิ้วนะครับ สี่สิบ สี่สิบวันนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ในคอมเมนต์ให้เนอะนะ โอเค นะครับ นี่ อ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มัน มันไม่อ้วน <laughs> ช่วงนี้ลูกกินนมเยอะเลย นี่เห็นไหม นี่นะ แบบนี้ สิบห้าตัวนะครับ มีเอ่อแม่พันธุ์อยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ มีแม่พันธุ์ทั้งหมดเจ็ดตัว จากนั้นก็เป็นลูกเล็กนะครับ พวกนี้เป็นวัวที่เป็น เป็น เป็นวัวพื้นบ้านนะครับ ไม่ได้ซื้อหรือไม่ได้นำเข้าอะไรนะครับ เป็นวัวพื้นบ้านนะครับ เน้นปล่อยตัวเล็กๆนะครับ เอาไปขุนต่อ นะครับ ตรงนี้ ดีเลย นะครับ อ๋อ อีกอย่างนะครับ วัวผมเนี่ย เลี้ยงมาทั้งหมด เอ่อ สิบกว่าปีแล้วแหละ คือไม่ได้ซื้อนะครับ ตัวนี้เริ่มต้น นี่ จับ เอ่อ สลากกาชาดได้นะครับ นี่อำเภอบ้านดุงเนี่ย จับได้ตัวแรกเลย แล้วก็ได้ตัวเดียว แล้วก็จำใจต้องได้เลี้ยงนะครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะเลี้ยง แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ ก็ รอดจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็พวกนี้คือลูกของเขาทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยลูกของเขาทั้งหมด แล้วก็ที่ขายไปอีกประมาณสิบกว่าตัวนะ สิบกว่าตัวได้ นะครับ เลี้ยง ตอนนี้ยังเหลืออยู่นี่ครับ เนี่ย ตัวเดียวนะครับ เริ่มต้นจากศูนย์เลย ขึ้นมาปุ๊บก็จับสลากกาชาดได้นะครับ ก็ได้เลี้ยง เพราะว่าเขาบอกว่าไม่อยากให้ขาย มัน มัน มันจะเหมือนกับขายโชคขายลาภทิ้งอะไรประมาณนี้ ก็เลยต้องได้เลี้ยง <laughs> พอเลี้ยงมาก็เป็นประมาณนี้ครับ ฉะนั้น เอ่อ วัวมันก็เลยไม่ ไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นวัวพื้นบ้าน วัวกระโดนนะครับ เนี่ย พวกนี้ นะ อ่ะ โอเค ผมมารีวิวให้ประมาณนี้ครับ สำหรับการตัดหญ้าให้วัวกิน แล้วก็วิธีการให้หญ้าวัวที่ ที่ ที่ฟาร์มผมนะ เนี่ยแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีใบตัดหญ้าด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ